สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนิติกรแก้วเจริญครับ วันนี้จะมาแบ่งปันนะฮะข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สศิลปะการพูดนะฮะพูดเพื่อขาย นะหรือพูดเพื่อแนะนำตนเองนะฮะให้สังคมได้รู้จักหรือพูดบนเวทีนะฮะต่อหน้ามวลชนนะครับ หรือพูดขายตัวต่อตัวเคส by เคสนะฮะ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านที่เรียนแล้วจำไม่หมดจดไม่ทันนะฮะก็จะได้ติดตามกันทางช่อง YouTube Channel นะครับ ใช้ชื่อภาษาไทยนะครับ นิติกรแก้วเจริญนะครับ วันนี้ก็จะพูดในเรื่องของการพูดเนี่ยสำคัญอย่างไรนะครับเขาบอกว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตขืนพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะถูกผิดในมนุษย์ก็เพราะพูดจา อันอ้อยตาลหวานลิ้นยังสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูมิรู้หายเจ็บอื่นหมื่นแสนยังแทนคลายเจ็บจนตายนั้นก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจนะฮะเขาบอกว่าจูงวัวจูงควายจูงล่อลาจูงม้าจูงช้างช่างแสนง่ายแค่เอาเชือกร้อยวนสนสะพายจูงสบายจะไปไหนก็ไปกันแต่จูงคนจูงยากลำบากเหลือจูงให้เชื่อในวจีที่เสกสรรพูดจูงใจให้คล้อยตามนั้นยากลำบากครันต้องเหนือชั้นวิทยาแล้วก็วาทการนั่นแปลว่าเราจะต้องมีความรู้นะฮะมากกว่าผู้ฟังนะฮะเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆให้กับลูกค้าได้นะครับถ้าเรามีความรู้น้อยกว่าเขาเราคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับใครได้ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาสุขภาพปัญหาความยากจนนะฮะปัญหาความไม่รู้ทั้งหลายนะฮะหรือความรู้ในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะฮะดังนั้นเราต้องมีความรู้มากกว่าผู้ฟังแน่นอนนะฮะ จึงมาเป็น คอร์สศิลปะการพูดนะฮะในที่ชุมชนนะครับ จะพูดอย่างไรนะฮะให้คนเข้าใจพูดอย่างไร ให้คนคล้อยตามนะครับ การพูดนั้นมีหลายแบบเขาบอกว่าไม่มี คนที่พูดเก่งแล้วสามารถประสบความสำเร็จนะฮะ หรือเขาบอกว่านักพูดเนี่ยอาจไม่ใช่นักขายที่สำเร็จแต่ถ้าทุกท่านอยากเป็นนักขายหรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จท่านต้องพูดได้ถ่ายทอดเป็นนะครับการพูดเก่งกับพูดเป็นต่างกันนะครับพูดเก่งนี่ก็เหมือนกับนกแก้วนกขุนทองพูดไปเรื่อยนะฮะพูดไม่ได้สาระไม่มีประโยชน์ไม่รู้ว่าสิ่งใดควรพูดสิ่งใดไม่ควรพูดก็พูดไปเรื่อยอันนี้ก็ว่าพูดเก่งนะฮะพูดจ้อเหมือนนกขุนทองนกแก้วนะฮะแต่การพูดเป็นก็คือรู้ว่าจะต้องพูดสิ่งใดแล้วก็พูดกับใครพูดเมื่อไหร่นะฮะอันนี้ก็เรื่องของการพูดนะครับ ท่านองค์ดาไลลามะนะครับกล่าวไว้ว่าสองวันในชีวิตที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยคือเมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้นะฮะ มีเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นวันที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำอะไรได้นั่นคือวันนี้ดังนั้นครับอย่าผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะเมื่อวานนี้ผ่านไปแล้วผ่านเลยนะฮะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรเมื่อวานนี้ได้ วันพรุ่งนี้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงครับมันเป็นแค่คำพูดคำเขียนเท่านั้น เพราะไม่มีใครตื่นพรุ่งนี้ครับมีแต่ตื่นวันนี้ดังนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางนะครับแต่ความสุขนั้นมันอยู่ทุกย่างก้าวระหว่างที่เราเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะครับ ดังนั้นก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะฮะอยากเรียนรู้เรียนรู้วันนี้เลยครับ อยากเก่งเก่งวันนี้ครับอยากทำอะไรได้เรียนรู้ครับ แล้วจะนำไปสู่ความสำเร็จได้เองครับไม่ว่าเป้าหมายหรือฝันของเราจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะฮะเราทำไปเรื่อยๆทำไปทุกวันทุกวันนะฮะเส้นทางพันลี้สั้นลงทันทีถ้าเราเริ่มก้าวแรกนะครับแล้วเส้นทางนั้นก็จะสั้นลงทุกวันนะครับ อย่างนักพูดนะทางศาสนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงตามหาบัวหลวงปู่ชานะฮะหลวงปู่มั่นนะฮะสมเด็จพุทธาจารย์โตนะฮะหลวงพ่อคูณนะฮะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังไม่ว่าจะเป็นท่านพุทธทาสนะฮะหรือหลวงพ่อสมชายนะฮะ หลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จในการเผยแพร่พุทธศาสนานะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับท่านววชิระเมธีนะครับล้วนนำเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันนะฮะพระไตรปิฎกฉบับเดียวกันนะฮะ นำเสนอนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่า ศิลปะในการนำเสนอของแต่ละท่านของเราเนี่ยครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะนำเสนออย่างไรให้คนสนใจเร้าใจเข้าใจนะฮะแล้วก็ปฏิบัติตามนะฮะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับบางทีเรื่องราวเดียวกันนะครับแต่ว่าต่างคนเอาไปนำเสนอไม่เหมือนกันมันก็เลยได้รับผลลัพธ์หรือความสำเร็จต่างกันนั่นเองนะครับ สมมติเราจะขายสินค้านะสินค้าชนิดเดียวกันแผนเดียวกันนะครับหรือว่าบริษัทเดียวกันแต่คนนำเสนอต่างกันทักษะในการนำเสนอความชัดเจนต่างกันนะครับผลสำเร็จก็ย่อมต่างกันนะครับดังนั้นมันอยู่ที่การนำเสนอนะครับ หลายคนนะครับก็จะมีความรู้นะครับในเรื่องของประดิษฐกรรมใหม่ๆหลังจากที่ทำสำเร็จแล้วก็ออกมาแบ่งปันและนำเสนอนะครับหลายคนก็ค้นคว้าค้นหานะครับหลักปรัชญาแนวคิด นะฮะหลักการดำเนินชีวิตต่างๆแล้วก็เอามาพูดแบ่งปันนะครับหลายคนก็ประสบความสำเร็จจากการเป็นนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจหรือสร้างพลังหรือสร้างความสนุกสนานบันเทิงนะฮะอย่างคุณอุดมนทแต้อุดมพนิษฐ์นะฮะก็พูดในเรื่องของสนุกสนานนะฮะในเรื่องของบันเทิงมีความสนุกสนานนะฮะ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับคุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะครับสมคิดระวังกูลนะครับไบอันเทซี่นะครับ อาจารย์จตุพลชมพูนิชนะครับหลายๆท่านนะครับก็ประสบความสำเร็จจากการเป็นนักพูดนะครับส่วนอาจารย์กฤษณะกฤษมโนรสนะครับกฤษณะกฤษมโนรสเนี่ยเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ออกมาพูดทีหลังนะครับเป็นนักเขียนนะฮะแล้วก็มาบรรยายนะครับเป็นอาจารย์สอนในเรื่องการตลาดการขายก็เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะมีสนามบินเป็นส่วนตัวจากงานขายนะฮะเป็นนักขายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะครับ อาจารย์สมคิดระวางกูลเขาบอกว่าจำไว้ว่าถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้อย่าปรารถนาที่เป็นผู้นำนะฮะเพราะผู้นำคือต้องคิดก่อนพูดก่อนทำก่อนนะฮะสำเร็จก่อนนะครับอะไรดีนะฮะกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแลกกล้าลุย นะครับการขายสินค้านะครับ จริงๆแล้วการขายสินค้ามันไม่ได้ยากไปกว่าการขายตัวเองให้คนเขายอมรับนะฮะการที่คนจะเลือกเราเป็นสสเป็นผู้นำนะฮะเป็นนายกหรือจะเป็นประธานาธิบดีก็แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เหตุผลคำว่าเพราะว่าทำไมต้องเลือกท่านท่านจะนำพาประเทศชาติหรือจะนำพาองค์กร จะนำพาผู้ตามไปทางไหนมันต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนแล้วก็อธิบายได้ ต้องสามารถสื่อสารได้ถึงจะเป็นนักพูดที่สุดยอดได้นะฮะให้คนยอมรับ ถ้าไม่มีใครรู้ว่าท่านจะไปในทิศทางใดนะฮะก็การันตีได้เลยว่าคงไม่มีใครเลือกท่านเป็นผู้นำแน่ เพราะว่าไม่รู้ว่าท่านจะพาไปไหนนะครับ แล้วการได้รับการเลือกเนี่ยต่างกันนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถทักษะการฝึก ของผู้พูดนะครับถ้าพูดดีนะฮะพูดดีก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับพูดให้คนกลัวยั่วให้คนอยากฝากให้คนคิดแล้วก็สรุปการขายปิดการขายนะฮะหรือพูดเพื่อบันเทิงนะครับการพูดมีหลายแบบพูดเพื่อให้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงให้แรงบันดาลใจนะครับเพื่อให้เกิดพลังสร้างสรรค์นะครับ นะครับต้องอาศัยประสบการณ์ความรู้นะครับพูดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตรงตามวัตถุประสงค์ทั้งตัวเราและผู้ฟังนะครับต้องประโยชน์ร่วมกันนะครับ win-win นะฮะไม่เวียนเวียนถ้าผู้พูด win แต่ผู้ฟังเวียนเขาก็คงไม่มีใครฟังนะฮะ แล้วถ้าเกิดผู้ฟังได้ประโยชน์อย่างเดียวแต่ผู้พูดไม่ได้อะไรก็คงไม่มีใครพูดเช่นกันนะครับก็เรียกว่า win-win ผลประโยชน์ต่างตอบแทนนั่นเองนะฮะ ดังนั้นครับถ้าเราทำธุรกิจนะครับสิ่งที่เราจะต้องอย่างทำตามอย่างเคร่งครัดก็คือความซื่อสัตย์ซื่อตรง เพื่อที่จะได้รับความเชื่อถือและความไว้วางใจนะครับเพราะถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วเนี่ยก็คงยากที่จะได้รับความเชื่อถือและความไว้วางใจดังนั้นโอกาสในการที่จะขายของก็คงจะขายไม่ได้นะฮะถ้าเราได้รับความเชื่อถือเอ่อเชื่อถือความซื่อสัตย์นะครับเรามีความซื่อสัตย์ซื่อตรงเราได้รับความเชื่อถือและความไว้วางใจเราจึงจะได้รับออเดอร์นะฮะ แล้วถามว่าในธุรกิจเครือข่ายเราต้องพูดถึงอะไรบ้างนะฮะเราต้องมีเป้าหมายต้องรู้ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายลูกค้าคือใคร การเชิญชวนในระบบออฟไลน์และออนไลน์จะเชิญชวนกันอย่างไรนะครับการแนะนำการ tee up นะฮะการยกย่องนะฮะการเข้าฟังบรรยาย การเข้าฟังเรียนรู้ข้อมูลการนำเสนอและการปิดการขายการตอบข้อสงสัยข้อข้องใจข้อโต้แย้งนะฮะการให้ข้อมูลก่อนที่ลูกค้าจะกลับบ้านนะครับหรือก่อนที่จะจบงานการจบออเดอร์กันนะครับการติดตามเพื่อให้ความรู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อบริการนะครับแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมความรู้ในเรื่องการบริหารทีมนะฮะถ้าท่านรู้ดีท่านก็พูดได้นะครับถ้าท่านไม่รู้ก็ไม่สามารถพูดได้ นะครับส่วน step ในเรื่องของการเรียนรู้ของบริษัทแต่ละบริษัทก็จะมี step ในการเรียนรู้การทำงานต่างกันนะอันดับแรกเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้ก็ต้องรู้ก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องแผนรายได้นะฮะวงจรธุรกิจ Start Your Business นะฮะ Leadership เอ็น แอล พี ภาวะผู้นำนะฮะการเป็นพิธีกรวิทยากรนะครับการทำงานเป็นทีมนะทำอย่างไรนะครับแล้วก็การออฟไลน์นะทำอย่างไรนะครับการออนไลน์ทำอย่างไรท่านต้องรู้นะครับให้ครบรู้เยอะเนี่ยปัญหาจะน้อยแต่ถ้ารู้น้อยเนี่ยปัญหาเยอะแน่นอนนะครับ คนเปรียบเสมือนบัวห้าเหล่านะครับบัวที่เบ่งบานไปแล้วบัวที่กำลังจะบานบัวที่เพิ่งขึ้นมานะแล้วก็บัวที่เพิ่งเริ่มงอกส่วนบัวเหล่าที่ห้าก็คือบัวเต่าบ้วนนะ เป็นบัวที่ไม่มีใครต้องการนะเป็นบัวเน่านะฮะดังนั้นเราอยู่ในสังคมการตลาดการขายหรือในกลุ่มไหนก็แล้วแต่เราก็จะเจอคนประเภทห้าเหล่านี้นะซึ่งเราไม่สามารถทำทุกคนให้เป็นคนดีได้แต่ทำอย่างไรที่ส่งเสริมสนับสนุนคนดีมีความสามารถนะครับให้ได้มีงานทำนะฮะมีหน้าที่ที่จะขับเคลื่อนองค์กรขับเคลื่อนสินค้านะครับขับเคลื่อนสังคมกันนะครับ ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับ ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะฮะเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับถามว่าแล้วเราต้องเรียนรู้มากมายขนาดไหนถึงจะหยุดเรียนได้ก็จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนหลักล้านโอเคเราพอใจแล้ว นะเราหยุดเราไม่ต้องทำงานแล้วเราสามารถอยู่ได้อย่างสบาย นะอยู่รอดอยู่ได้ช่วยตนเองได้นะพึ่งพาตนเองได้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วถ้าสามารถเจือจางแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้นะถือว่าสุดยอดนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะอยากอยากให้ทุกท่านนะครับปลดล็อกข้อมูลในความคิดลบออกนะฮะบางคนชอบคิดว่าตัวเองไม่เก่งทำไม่ได้ไม่สามารถฝึกฝนได้ทั้งหมดนี้เป็นความคิดลบที่ล็อกเอาไว้ มันเหมือนเครื่องพิมพ์ดีดนะฮะเราไปล็อกเลขที่เราไม่ต้องการเอาไว้นะสมมติเราไปล็อกเลขเจ็ดเอาไว้นะฮะ ปรากฏว่าเราพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะฮะเลขเจ็ดมันก็จะขึ้นมาตลอดนะเป็นสิ่งที่เราได้ไปล็อกเอาไว้ว่าไอ้เครื่องพิมพ์ดีดของเรามันเสียนะฮะดังนั้นก็อย่าไปล็อกความคิดลบเอาไว้มันจะทำให้เราเป็นอย่างที่เราคิดนะครับต้องคิดว่าเราทำได้คิดบวกคิดดีนะคิดสร้างสรรค์นะครับมาดูความต้องการของมนุษย์นะฮะขั้นพื้นฐานคือมนุษย์ต้องการเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนะฮะ เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วก็อาหารแล้วก็ยานะฮะรักษาโรค ผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะ ดูแลนะครับเกี่ยวกับความต้องการพื้นฐานนะฮะปัจจัยสี่ของคนได้นะครับจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการนะครับ ความต้องการด้านความปลอดภัยนะครับความต้องการด้านการสร้างสายสัมพันธ์นะหรือปฏิสัมพันธ์เชื่อมนะครับ มันต้องมี connection กับลูกค้าหรือว่ามีการสร้างสายสัมพันธ์เชื่อมกับลูกค้านะฮะมนุษย์ต้องการนะการยอมรับต้องการสร้างสายสัมพันธ์กับเพื่อนที่ดีนะฮะต้องการความรู้นะครับต้องการความงดงามนะครับต้องการความสวยงามต้องการค้นพบอัตลักษณ์ของตนเองต้องการการอยู่เหนือสามัญสำนึกนะฮะ แล้วก็คนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะฮะต้องเอาชนะความกลัวให้ได้นะกลัวอะไรบ้างกลัวยากจนแล้วไม่ทำอะไรเลยอันนี้ก็จนแน่นอนกลัวเจ็บป่วยนะเขาเรียกว่าจะตายก็ไม่ตายนะครับแต่ว่าเป็นโรคร้ายที่ทรมานนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะเป็นเบาหวานความดันหัวใจหรือว่าต้องไปฟอกไตอยู่ตลอดเวลานะอันนี้เขาเรียกว่าตายทั้งเป็นนะฮะ การเจ็บป่วยกลัววัยชราที่ทรมานนะฮะก็คือวัยชราที่ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วลุกไปทานอาหารไม่ได้ต้องเช็ดฉี่เช็ดเออกันตลอดทั้งชาตินะก็เรียกว่าเป็นวัยชราที่ทรมาน กลัวการสูญเสียสิ่งที่เรารักนะครับ มนุษย์ทุกคนมีความกลัวนะฮะใน สามสี่ สิ่งนี้นะครับกลัวถูกวิจารณ์ในทางเสื่อมเสียจริงๆข้อนี้ไม่ต้องกลัวก็ได้เพราะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรในทางเสื่อมเสียไม่ได้ทำผิดใครจะวิจารณ์ยังไงก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราทำให้ดีที่ดีให้ดีที่สุดนะครับ สังคมส่วนรวมเขาจะตัดสินได้เองนะครับดังนั้นอย่าไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ของใครบางคนที่อาจจะสูญเสียประโยชน์นะครับหรือจะมีความอิจฉาริษยากับเรานะครับก็อย่าไปสนใจ เราทำดีกับหลายๆคนส่วนใหญ่เอาไว้ตลอดระยะเวลานะครับที่มีลมหายใจนะครับก็อย่าไปกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับสิ่งเราที่มากระทบเราไม่ต้องกระเทือนได้ครับนะฮะ กลัวตายเร็วเกินไปหรือกลัวตายช้าเกินไปนะครับ ความกลัวเป็นสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นนะเอาชนะมันให้ได้เพราะถ้าเราไม่กลัวอะไรก็ไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันเป็นอนัตตานะฮะมันไม่ใช่อัตตานะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับส่วนการที่เรามีความกล้าเนี่ยต้องใช้ความกล้าให้ถูกที่ถูกเรื่องนะครับบางเรื่องเราไม่ควรกล้าก็อย่าไปกล้าบางบางเรื่องเนี่ยเราเราไปกล้าแล้วเราเสียชีวิตได้แล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้มีประโยชน์เลยมันมันตายเพราะความสะใจเฉยๆของเราคนเดียวนะครับคนอื่นก็ไม่มีใครมาสะใจด้วยนะความกล้าต้องกล้าให้ถูกเรื่องถูกที่นะฮะ ทีนี้การเป็นนักศิลปะการพูดเนี่ยถามว่า เราเราต้องใช้พลังอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกเลยต้อง เป็นพลังแห่งการฟังและการคิดนะฮะ พลังแห่งการพูดนะพูดการสื่อสารนะครับพลังแห่งการกระทำนะฮะพลังแห่งบุคลิกลักษณะหลังจากที่เราฟังแล้วเราคิดเป็นเราเข้าใจแล้วเราก็เริ่มพูดถ่ายทอดสื่อสาร นะเราก็ใช้พลังในการกระทำทำซ้ำๆเพื่อเกิดความชำนาญนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นบุคลิกลักษณะนะครับ คือถ้าเรามีการฝึกฝนให้ช่ำชองเชี่ยวชาญโชคโชนอยู่ตลอดเวลานะครับบุคลิกของเราก็จะเป็นคนที่ สื่อสารได้ดีนะฮะมีเหตุผลนะครับแล้วก็มีความรู้มีความเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับส่วนพลังแห่งกุศโลบายหรือมนุษยสัมพันธ์ก็คือเป็นอุบายที่เป็นกุศลนะครับพูดแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับพูดแล้วทำให้เกิดผลลัพธ์นะฮะพูดแล้วทำให้เกิดผลประโยชน์สำหรับผู้ฟังและก็ผู้พูดก็ได้ประโยชน์ด้วยนะฮะประโยชน์ร่วมกันนะเรียกว่ากุศโลบายเราก็ต้องเรียนรู้นะครับว่าจะมีกุศโลบายอะไรที่ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงและเชื่อถือนะครับแล้วก็ทำให้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ความสำคัญในการพูดมีอะไรบ้างนะครับ นะการพูดเพื่อการสื่อสารที่ดีเพื่อสร้างภาวะความเป็นผู้นำนะฮะ การพูดเพื่อสร้างความเป็นประชาธิปไตยนะครับเพื่อสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะฮะเพื่อพัฒนาคุณสมบัติความมีมนุษยสัมพันธ์นะครับดังนั้นความสำคัญของการพูดนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเน้นเอาไปใช้ในเรื่องใดนะครับแต่ประโยชน์ในทุกๆส่วนนะครับมีแน่นอนถ้าเราเรียนรู้ที่จะรู้จักการพูดนะที่ดีนะเพื่อการสื่อสารที่ดีเพื่อการเป็นผู้นำที่ดีเพื่อการสร้างประชาธิปไตยเพื่อสร้างคนที่ยังลำบากยากจนให้เก่งให้ฉลาดนะครับเพื่อสร้างสังคมนะฮะเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพนะครับเพื่อพัฒนาคุณสมบัติความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะครับความสำคัญในการพูดนะครับในธุรกิจนะฮะถ้าเป็นธุรกิจอย่างเครือข่าย เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็ ข้อหนึ่งพูดเพื่อพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพในด้านความรู้ความเข้าใจนะครับเพื่อนำเสนอและแบ่งปันโอกาสที่ดีทั้งเรื่องสุขภาพและก็เรื่องรายได้ที่มั่นคงนั่นเองเพื่อการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ทักษะการทำงานให้กับทีมงานการสร้างความเชื่อมั่นต่อบริษัทผลิตภัณฑ์และก็แผนการตลาดนะครับส่วนวิธีการพูดนะครับพูดแบบท่องจำพูดแบบอ่านจากต้นล่างหรือต้นฉบับนะครับพูดแบบจากความเข้าใจนะครับหรือพูดแบบ กระทันหันนะครับคือใครเชิญให้พูดอะไรถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจเราก็จะพูดได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ลักษณะของการพูดนะมีสามแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือลักษณะของการบอกเล่าหรือบรรยายนะครับลักษณะการจูงใจโน้มน้าวหรือชักชวนนะครับส่วนลักษณะที่สามนะครับลักษณะที่สามก็คือลักษณะพูดเพื่อบันเทิงนะครับเพื่อให้เขามีความสนุกมีความสุขใจนั่นเองนะครับบัญญัติสิบประการทะยานสู่การเป็นนักพูดนะครับหนึ่งรู้ดีก็พูดได้สองเตรียมตัวไว้ก็พูดดีสามพูดทั้งทีก็ต้องเชื่อมั่นสี่แต่งกายนั้นต้องเหมาะสมห้าปรากฏโฉมกระฉับกระเฉงหกไม่ต้องเกรงใช้ท่าทางเจ็ดสบตาบ้างอย่างทั่วถึงแปดภาษาซึ่งเข้าใจง่ายเก้าน้ำเสียงไซเป็นธรรมชาติสิบอย่าให้ขาดรูปธรรมนะครับก็คือรู้ดีก็พูดได้เตรียมตัวไว้ก็พูดดีพูดทั้งทีต้องเชื่อมั่นแต่งกายนั้นต้องเหมาะสมปรากฏโฉมกระฉับกระเฉงไม่ต้องเกรงใช้ท่าทางสบตาบ้างอย่างทั่วถึงภาษาซึ่งเข้าใจง่ายน้ำเสียงไซเป็นธรรมชาติแล้วก็อย่าให้ขาดรูปธรรมนะครับ การพูดต่อหน้าชุมชนนะครับก็คือผู้พูดเนี่ยเป็นวิทยากรหรือผู้บรรยายผู้ให้ความรู้นั่นเองนะครับส่วนผู้ฟังก็อาจจะเป็นหมู่คณะเป็นชุมชนหรืออาจจะคุยกันเคส by เคสนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ฟังนะครับผู้พูดก็คือเป็นผู้บรรยายเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้หรือเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินรายการการจัดงานนะครับ คุณสมบัติที่ดีในการเป็นวิทยากรหรือผู้บรรยายนะครับหนึ่งท่านต้องมีใจรักนะครับต้องมีความสุขในการพูดหรือถ่ายทอดข้อมูลนะครับข้อสองต้องมีความรู้มีทักษะมีทัศนคติที่ดีในการพูดนะครับข้อสามต้องมีวิธีการมีเทคนิคที่ดีมีศิลปะในการถ่ายทอดข้อมูลนะครับต้องเป็นคนตรงต่อเวลานะครับมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับต้องมีอุปนิสัยที่ดีมีความสุขุมยอมรับการวิจารณ์จากคนอื่นได้นะครับการเตรียมการพูดสู่ความสำเร็จหนึ่งเตรียมความคิดและจิตใจเตรียมร่างกายเตรียมข้อมูลหรือเรื่องการพูดนะครับเตรียมซ้อมพร้อมเสมอนะครับการสร้างโครงเรื่องหรือการ สร้างโครงสุนทรพจน์นะครับการสร้างโครงเรื่องมีสามส่วนคำนำหน้าหรือเริ่มต้นเนี่ย ใช้ข้อมูลประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อเรื่องหรือการดำเนินเรื่องหรือสาระสำคัญของเรื่องเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การสรุปจบเนี่ยลงท้ายเนี่ยเพียงห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับอันนี้คือมีทั้งสามส่วนนะครับการสร้างโครงเรื่อง คำนำหรือการเริ่มต้นนะฮะหลักการขึ้นต้นที่ดีก็ขึ้นต้นแบบภาพพาดหัวข่าวนะขึ้นต้นแบบการใช้คำถามเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความสงสัยหรือเกิดความอยากรู้นั่นเองนะครับ ขึ้นต้นแบบใช้บทกวีหรือวาทะของคนมีชื่อเสียงหรือเป็นบทกลอนนะครับก็สามารถใช้ได้นะขึ้นต้นแบบรื่นเริงสนุกสนานนะก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เนื้อเรื่องหรือสาระสำคัญของเรื่องการดำเนินเรื่องนะครับหลักการดำเนินเรื่องที่ดีนะครับก็คือลำดับเหตุการณ์วันที่นะวันเวลาสถานที่เน้นจุดมุ่งหมายเดียวประเด็นเดียวนะฮะเนื้อหาอย่าขัดกันหรือคัดค้านกันเองอย่าออกนอกเรื่องหรือนอกประเด็นนะฮะในหัวข้อที่เราต้องการจะพูดและบรรยายนั่นเองนะครับ ต้องให้อยู่ในประเด็นนะครับอยู่อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็พร้อมที่จะตัดทอนหรือขยายความต่างๆที่เราเสนอได้นะครับใช้ถ้อยคำภาษากริยาสายตาท่าทางน้ำเสียงให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเสมอเพราะจะทำให้ผู้ฟังเห็นภาพพจน์แล้วก็เข้าใจง่ายนะเรียกว่าพูดให้เห็นภาพนั่นเองนะครับ การสรุปจบนะฮะ จะมีความหมายชัดเจนต้องไม่เลื่อนลอยนะครับสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องและหัวข้อเรื่องกระทัดรัดไม่เยินเยอะเน้นเฉพาะเรื่องนะครับพุ่งสู่จุดสุดสูงสุดของการพูดการนำเสนอของเนื้อเรื่องนั้นๆที่เราไปพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามนะฮะ วิธีจบสรุปที่ดีก็คือจบแบบสรุปความทั้งหมดที่เรามาพูดวันนี้เพื่ออะไรต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อให้ทุกท่านได้อะไรหรือจบแบบฝากไปคิดนะครับจบแบบเปิดเผยตอนสำคัญนะครับหรือจบแบบชักชวนหรือเรียกร้องนะฮะด้วยคำคมสุภาษิตกาบกรคำพังเพยนะฮะจบด้วยโครงหรือเพลงนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ควรสรุปจบนะครับด้วยคำว่าขอจบแต่เพียงเท่านี้นะขอโทษขออภัยที่มารบกวนไม่มากก็น้อยนะฮะขอบคุณที่มานั่งฟังนะเรื่องพวกนี้ไม่ต้องไปพูดนะครับ สรุปบันไดสิบสามขั้นสำหรับการเป็นนักพูดหรือผู้บรรยายนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีต้องสง่านะฮะวาจาต้องสุขุมนะฮะทักที่ประชุมไม่วกวนขึ้นต้นให้โน้มน้าวเรื่องราวให้กระชับนะฮะ จับตาที่ผู้ฟังนะฮะเสียงดังให้พออย่าให้มีเอออ้าเวลาให้พอครบสรุปจบให้จับใจยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะครับอ่า ส่วนพิธีกรหรือ เอ็ม ซี นะครับ ก็ทำหน้าที่นะครับในการเป็นพิธีการนะครับเป็นพิธีกรที่ดำเนินพิธีการต่างๆให้เสร็จสิ้นตามวัตถุประสงค์ของงานนั้นนะลักษณะของทั่วไปของพิธีกรคือเป็นผู้นำด้านพิธีการนะฮะกิจกรรมทั้งหมดนะฮะทั้งในกลางวันหรือกลางคืนที่มีกิจกรรมนะครับทำหน้าที่กำกับรายการตั้งแต่เริ่มต้นจนจบสิ้นสุดการจัดงานนะครับเป็นผู้พูดคนแรกและเป็นคนสุดท้ายของงานนะครับนี่คือหน้าที่พิธีกรนะครับส่วนทักษะความรู้พื้นฐานของพิธีกรก็คือต้องรู้หลักการพูดต่อหน้าชุมชนนะครับรู้จักผู้ฟังนะฮะต้องรู้จักลำดับรายการก่อนหลังรู้จักรายละเอียดเนื้อหาสาระของแต่ละส่วนของงานนะฮะรู้จักผู้เกี่ยวข้องแต่ละรายการรู้จักกาลเทศะในการนำเสนอนะครับลักษณะพิเศษของพิธีกรก็คือหนึ่งสำรวมการออกท่าทางนะฮะมีท่าทีที่อ่อนน้อมนะครับพิถีพิถันเรื่องถ้อยสำนวนนะครับ พูดน้อยกระทัดรัดชัดเจนได้ใจความไม่โอ้อวดไม่ยกตนข่มท่านนั่นเองนะครับ ศิลปะการพูดแนะนำบุคคลก็คือเน้นความสำคัญของบุคคลที่จะมาบรรยายนะครับว่ามีโอกาสที่จะได้พบท่านยากมากนะครับ การที่จะเชิญบุคคลนี้นะครับได้มาให้ข้อมูลเพื่อ ให้ความรู้กับทุกท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักนะครับเพื่อเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีต่อวิทยากรและผู้ฟังนะฮะให้พร้อมรับฟังเน้นความสำคัญนะความเหมาะสมของเรื่องที่จะพูดผู้พูดความเชี่ยวชาญการยกย่องนะแนะนำคุณวุฒิตำแหน่งประสบการณ์นะแนะนำลักษณะหรือแนวการพูดว่า จะมีข้อมูลที่ดีอย่างไรนะครับแนะนำชื่อและนามสกุลพร้อมเชิญขึ้นพูดนะครับทุกท่านครับนะครับ ในนามของบริษัทนะฮะขอเชิญทุกท่านพบกับนะชื่อเอ่ยชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับแล้วก็จะมีเสียงปรบมือตามมานั่นเองนะครับ ศิลปะการกล่าวสรุปนะครับไม่สรุปแบบซ้ำซ้อนนะสรุปโดยส่งเสริมแนวคิดของผู้พูดสรุปโดยยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยสรุปโดยย้ำจุดเด่นเพื่อตอกย้ำนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็จะเป็นในลักษณะของการให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการฝึกผู้พูดหรือนักพูดนั่นเองนะครับ ผู้พูดนะฮะจะมี สี่ระดับก็คือระดับที่หนึ่งเนี่ย ระดับพูดแล้วถูกต้องนะฮะระดับที่สองพูดแล้วถูกใจน่าฟังนะครับระดับพูดแล้วน่าเชื่อถือนะระดับพูดแล้วน่าปฏิบัติตามนะฮะทุกท่านก็ไปพัฒนานะฮะจากเริ่มต้นเนี่ยระดับพูดถูกต้องนะพูดให้ถูกต้องในสิ่งที่เรานำเสนอซะก่อนระดับที่สองพูดให้ถูกใจน่าฟังนะครับแล้วก็ได้สาระด้วยระดับระดับที่สามเนี่ยพูดแล้วน่าเชื่อถือ ระดับที่สี่นอกจากน่าเชื่อถือแล้วน่าปฏิบัติตามด้วยอันนี้ถือว่าสุดยอดของการเป็นนักพูดนะครับ องค์ประกอบในการพูดให้คนคล้อยตามนะครับคือพูดด้วยความจริงใจพูดด้วยพูดนำด้วยอารมณ์นะฮะที่ดีพูดให้เข้าถึงหัวใจของผู้ฟังนะฮะโดยต้องชี้เห็นประโยชน์นะฮะโดยใช้หลักนะครับอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลดังนั้นอารมณ์เนี่ยสำคัญมากต้องควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับอ่า เทคนิคการพูดกระตุ้นอารมณ์นะครับก็คือพูดแหย่ให้กลัวพูดยั่วให้อยากพูดฝากให้คิดนะครับแล้วก็สรุปการขายนะครับพูดให้ความรู้เพื่อปิดสรุปการขายพูดให้ละอายใจพูดให้สะเทือนใจนะครับ นะพูดให้เข้าใจพูดให้เชื่อใจพูดให้กำลังใจนะครับ เพื่อสร้างพลังบันดาลใจนะครับพูดเพื่อให้เกิดความรู้สึกมีแรงผลักดันในจิตใจเพื่อให้เกิดพลังนั่นเองนะครับ อ่า ส่วนเนื้อหาอื่นๆนะครับท่านก็สามารถเข้าเรียนรู้ได้นะครับจากคอร์สต่างๆที่ทางเราจัดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ท่านเป็นผู้พูดผู้บรรยายนะฮะเป็นผู้นำเสนอที่ยอดเยี่ยมนะฮะ ดังนั้นวันนี้ครับให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับไว้กับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านที่เข้าเรียนแล้วจำไม่หมดจดไม่ทันอยากจะเพิ่มเติมกันนะครับก็มาฟังซ้ำๆกันได้ที่บ้านนะครับเรียนรู้กันได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปหน้านะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของ เอ็น แอล พี Neuro Linguistic นะครับโปรแกรมว่าสามารถเอาไปใช้กับอาชีพอะไรก็ได้ทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าท่านต้องการจะทำอาชีพอะไรก็ตาม การเอาข้อมูลเข้าจากการตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นชิมรสกายสัมผัสแล้วจิตมโนล็อกข้อมูลที่ดีนั้นไว้แล้วเกิดการทำซ้ำทำเพิ่มนะฮะเกิดพฤติกรรมทำซ้ำอย่างต่อเนื่องเกิดการเรียนรู้และฝึกฝนท่านสามารถเก่งในอาชีพนั้นๆได้ทุกเรื่องไม่ว่าท่านต้องการเกิดมาเพื่อจะเป็นอะไรนะครับไอ้การที่เกิดมาเราจนเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของเราเพราะเราเลือกเกิดไม่ได้ นะครับแต่ถ้าลูกเราจนนะฮะหรือเราแก่ตายอย่างยากจนอันนั้นแน่นอนครับเราอย่าไปโทษใครครับเป็นเพราะการตั้งเป้าหมายวางแผนการเรียนรู้และลงมือทำของเราเองทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในชีวิตเราส่วนใหญ่ เป็นเพราะใครทำครับก็เพราะเราทำใช่ไหมครับสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเราส่วนใหญ่เป็นเพราะใครทำครับเป็นเพราะเราทำใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้นะครับก็คิดสุดท้ายอยากจะฝากไว้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านก็ต้องทำให้มันสุดๆนะครับถ้าทำไม่สุดไม่สุดนะท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันไม่ประสบความสำเร็จมันก็จะเกิดอารมณ์ค้างแน่นอนนะฮะถ้าทำอะไรไม่สุดอ่ายกตัวอย่างท่านเข้าห้องน้ำไปอุจจาระแล้วถ้าท่านอุจจาระไม่สุดเกิดอะไรขึ้นครับสมมติเอากรรไกรเข้าไปตัดทิ้งแล้วก็อุจจาระมาไม่สุด นะชีวิตเป็นไงครับเซ็งไหมฮะ ดังนั้นถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จมีความฉลาดมีความสุขมีความสำเร็จในสิ่งใดก็แล้วแต่ขอให้ท่านทำมันให้สุดๆแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ